เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เกม คุกกี้รัน กันนะครับ แต่เป็น คุกกี้รัน ภาคใหม่นะครับ ที่ทาง Desiter เนี่ยเขาทำขึ้นมานะครับ เป็นภาคใหม่นะครับ ซึ่งขอบอกว่าภาคนี้ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นการต่อยอดจาก อะไร น่าจะเป็นการต่อยอดจาก คุกกี้รัน ภาคเก่าที่เราเคยเล่นนะครับ ซึ่ง คุกกี้รัน อันนี้ครับ นี่อันนี้เลยครับ ชื่อภาคว่า OvenBreak นะครับ ก็ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ อ่านว่า OvenBreak นะครับ คุกกี้รัน OvenBreak นะครับ เป็นภาคใหม่นะครับที่ทาง Desiter เขาทำเข้ามานะครับทำภาคใหม่เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมนะครับ เดี๋ยวแกลเลอรี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะครับ ผมแคปหน้าจอไว้ไง เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือมันเปิดลงใน Play Store กับ App Store แล้วนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ต่างตรงที่คือไม่สามารถโหลดได้นะครับ ถ้าเป็นใน Store ไทยตอนนี้ยังไม่สามารถโหลดได้ ซึ่งเนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ เนี่ยตรงข้างล่างชื่อเกมครับ เขียนว่า Desiter Corporation แสดงว่า เป็นค่าย ก็คือเป็นค่ายของเกาหลีไงครับ คือหลายคนรู้กันอยู่แล้วแหละค่ายเนี้ยเป็นค่ายที่เกาหลีนะครับ เหมือนกับว่า <coughs> ขออภัยด้วยครับ เหมือนกับว่า ทาง Desiter เนี่ยเขาทำภาคใหม่ออกมานะครับอ่ะผมพูดเยอะมากพอละ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็คือแต่ตอนนี้ ขอบอกไว้เลยนะครับว่า OvenBreak เนี่ยเป็นภาคที่น่าจะเปิดให้เล่นทั่วโลกนะครับ ปกติทาง Desiter เนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นเฉพาะโซนเกาหลีของเขา ก็คือเป็นเกมเกาหลีคือ ล็อกอินผ่านแอป KakaoTalk อะนะครับ ก็คือจะเปิดให้เล่นโซนเฉพาะเกาหลีเท่านั้น แต่คราวนี้พอเขาออกภาคใหม่ออกมาคราวนี้เขาเปิดให้เล่นทั่วโลก ตอนนี้ยังไม่ลง store ไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอนะครับ จะมาเมื่อไหร่ก็ผมก็ยังไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเล่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วกัน แล้วก็ทั้งใต้แชทแล้วก็ใต้คลิปด้านล่างด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะโหลดมาเล่นนะครับอ่ะเราเข้าเล่นเลยครับ นี่ครับค่าย Desiter ครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะสอนเล่นก่อนครับ ก็เพื่อนๆอาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นหน้าล็อบบี้ของมันนะครับ หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะอธิบายอะไรดี มาดูคุกกี้กันก่อนครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนได้ไหม มันปิดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ sound setting นี่ครับ อ่ะ ปิดเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากมันยังไม่มีที่จริงอ่ะในอนาคตมันมีภาษาไทยนะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตครับ มีภาษาไทยซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ คาดว่าในอนาคตมีแน่นอนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเปิดให้เล่นเฉพาะโซนประเทศจีนก่อนนะถ้าที่จีนหรือไม่ก็ไต้หวันนะครับ อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มันใช้ Facebook Login ได้นะครับ ใช้ Facebook Login ได้นะครับ อ่ะเรามาดูทางฝั่งคุกกี้นี่ครับ นี่มีคุกกี้หลายตัวนะฮะที่มาจากภาคเก่าๆนะครับ ภาคเก่านะครับ แล้วก็มีบางตัวที่ไม่มีใน คุกกี้รันภาคเก่านี่อย่างตัวนี้เลยครับ นี่ตัวนี้นะครับไม่มีในภาคเก่านะครับ ตัวนี้ก็ด้วยครับ นินจานี่มีแล้วจิงจอกนี่มีแล้วนะครับ เนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยตัวนี้ไม่มีนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น ตั้งวิ่งผลัดนะครับ ตั้งวิ่งผลัดนะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่า CookieRun ภาคใหม่เนี่ย มันต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ อันนี้ shop ก็พวกขายของอะไรต่างๆนี่แหละนะครับ อ่ะมาดูเพชรกันบ้างครับคริสตัลของภาคนี้ถือว่าถูกมากนะ ซึ่งภาคเก่าเนี่ยแพงโคตรๆเลยนะ อย่าง20คริสตัลเนี่ยราคาแม่ง60-70กว่าบาทครับ ซึ่งมันให้น้อยซึ่งมันแพงไงนะครับ แต่ขอบอกว่าภาคนี้ถูกมากนะครับ ซึ่งมันถูกก็จริงแต่ ไอเทมจะแพงหรือเปล่านี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ขายเหรียญนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีแค่3แพ็กเกจนะ คือมี5,000เหรียญ30,000แล้วก็100,000นะครับ อ่ะมีอะไรอีกครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยแล้วกันเนาะมาไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปเล่นวิ่งกันสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงเลยแล้วกัน ไปเลยครับ อันนี้เป็นคู่แข่งของอันนี้จะเป็นการสุ่มคู่แข่งนะครับ คู่แข่งที่เราจะเล่นด้วยนะครับ อันนี้อธิบายนะครับ แล้วก็ตรงเวลาตรงนี้เนี่ยจะเป็นเวลาเหมือนกับว่าทุกๆ6นาทีเนี่ยจะเป็นการ reset score ใหม่ ปกติเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวเวลาหมด ปกติเนี่ยเกมมันจะ reset ประจำสัปดาห์ถูกไหมครับ แต่เนี่ย reset ทุกๆ6นาทีครับ โอ้โห มันก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบแป๊บเดียวอ่ะ เกม reset แล้วอ่ะ นี่เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ก็วิธีเล่นยังเหมือนเดิมนะครับ มีปุ่มกระโดดแล้วก็สไลด์นะครับ นี่แล้วก็ มันก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับ เนี่ย ภารกิจเก็บเยลลี่หมีสีเหลืองเนี่ยครบแล้ว300ชิ้น นี่เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอบอกว่าการจัดอันดับเนี่ยเราจัดอันดับ เหมือนก็ว่าทั่วโลกหรือเปล่าไม่อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ดูสิครับว่าผมจะได้สกอร์สักเท่าไหร่นะครับ ผมตั้งวิ่งผลัดเป็น สาวผู้ล่าเริงนะครับ ขึ้น bonus time ครับโอ้รู้สึกว่าเมื่อกี้แซงไปคนสองคนแล้วเมื่อกี้ โอ้เหลืออีก1 นาทีมันก็ reset score แล้วนะ โหเหมือนย้อนไปสมัยก่อนเลยอ่ะเพื่อนๆซึ่ง ขอบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีระบบสมบัตินะครับเหมือนคุกกี้รันสมัยยุคแรกตอนนั้นอ่ะคือยังไม่มีระบบสมบัติไงสมัยตอนซีซั่นแรกอ่ะ ใช้วิ่งผลัดเลยแล้วนะครับ โอ้เหลืออีก30 วิครับ โหแต่ผลัด2เลือดน้อยว่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ จบแล้วครับ คะแนนได้ 1,900,000นะครับดูซิผมได้อันดับอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้อยู่อันดับหนึ่งเลยเหรอ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับรอมัน reset คะแนน รอเวลาก่อน โหได้ที่หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วครับ มาดูกันได้อันดับอะไร โอ้โหได้ที่หนึ่งครับอย่างนี้ต้องแคปหน้าจอครับ แคปเรียบร้อย โอ้โหนี่วิ่งรอบเดียวได้นี่ผมวิ่งครั้งแรกนะครับได้ที่หนึ่งเลย เรามาดูได้ของอะไรนะครับ โอ้โหมีแจกคิตตันด้วยครับ แจกเหรียญ นี่เป็นการอัปเกรดคุกกี้นะครับ มันตันแล้วไง ซึ่งเราสามารถเพิ่มขีดจำกัดได้นะเพียงแค่ไปอัพในร้านค้านะครับ ถ้วยนี้คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ เนี่ยถ้วยนี้ก็คือ ถ้วยเนี้ยมันสำคัญต่อเรามากนะครับถ้วยเนี้ย มันจะ ปลดล็อกในแต่ละ land มันอ่านว่า land ไงหรือที่เรียกว่า episode นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เนี่ยมันจะมีหลายเกาะนะครับ เนี่ยมี land 1 land 2เนี่ยไปเรื่อยๆครับสูงสุดนี่จะมี7 land ครับเนี่ยเป้าหมายปลดล็อกตามนี้เลยครับต้องเก็บถ้วยรางวัลให้ได้ตามนี้นะครับซึ่ง ผมว่าอีกนานกว่าจะไปถึง land 7อ่ะนะครับ ตามนี้เนาะ รู้สึกว่ามันกลับไป land 1ไม่ได้แล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันมา land 2มาแล้วมาเลยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นการหมุนวงล้อนะครับหมุนวงล้อว่าเราจะได้อะไร power นี่คือเป็นระดับว่าเราอยากให้มันหมุนแรงแค่ไหนนะครับผมเอาสุดเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ได้สุดอ่ะไม่เป็นไร ได้เลยครับ โอ้โห27คิตตันเสียดาย โอ้ได้เป็นกล่องไม้ธรรมดา อันนี้มันก็ต้องใช้ดวงอยู่แล้วแหละ โอ้โหทะลุไป9เลยครับ อ่ะเราไปดูคุกกี้กันใหม่ครับเราสามารถอัพคุกกี้ได้นะครับนี่ตามนี้เลยเหมือนก็ว่าเป็นการอัพขีดจำกัดอะอย่างเงี้ยมันตันแค่4แต่มันไป9อะคือเราสามารถเพิ่มขีดจำกัดได้ไงนะครับ อ่ะอัพให้ดูสักหน่อยแล้วกัน นี่เพิ่มขีดจำกัดนะครับเพิ่มเลเวลแล้วนะครับ นี่ตามนี้เนาะ มีอะไรอีก แล้วก็ถ้าล็อกอิน Facebook เนี่ยจะได้100คริสตัลนะครับได้มาฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ add friend ด้วยนะครับอันนี้รู้สึกว่ามันจะล็อกอินได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Gmail นะครับคือน่าจะล็อกอินได้ทั้ง2อันนะครับ อ่ะคงรีวิวเท่านี้แหละก็ผมอาจจะรีวิวไม่หมดก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะปิดเสียงนิดนึง ก็ถามว่าภาคใหม่นี่ดีไหมผมว่ามันก็ดีนะแต่ ขอบอกว่าภาคนี้มันไม่ต้องล็อกอิน Line ไม่ต้องล็อกอิน KakaoTalk อะไรใดๆทั้งสิ้น คือล็อกอิน2อย่างคือมี Gmail กับ Facebook ครับก็คือล็อกอิน2อันนะครับ ก็ อันนี้ส่วน CookieRun ภาคเก่าผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะสำหรับ CookieRun ภาคเก่าที่เราเคยเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่น8อะนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไลน์นะครับส่วนเซิร์ฟเกาหลีหรือเซิร์ฟกาเกาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่า ภาคเก่าเนี่ยเขาจะมีการอัพคุกกี้ตัวใหม่หรือเปล่านะครับแล้วเกมจะโดนปิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ก็ต้องรอติดตามนะครับ อ่ะก็ขอ cast ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่สนใจเล่นเนี่ยก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็ไปโหลดเล่นกันมานะครับแต่ถ้าใครคิดว่า อยากรอให้ลง store ไทยดีกว่าใครมีปัญหาเรื่องการโหลดก็รอลง store ไทยดีกว่าเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวต้องมาลงเร็วๆนี้แน่ นะครับ อ่ะไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ